เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้ชมรมมังสวิรัติแห่งประเทศไทยสาขาสันติอโศก ยินดีนำเสนอเต้าหู้แป๊ะซะค่ะ สาธิตโดย คุณป้าชลดาแม่ครัวของชมรค่ะ มีส่วนประกอบและเครื่องปรุงอะไรบ้างคะ
ส่วนประกอบมีดังนี้นะคะ นี่เต้าหู้แผ่นค่ะ เห็ดนางฟ้า ขึ้นช่ายขิงซอย พริกซอย ซีอิ๊วเต้าเจี้ยว น้ำตาล น้ำมันค่ะ เรามาดูวิธีทำกันนะคะ จับเต้าหู้หั่นค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆ ต้องการให้บางๆหน่อยนะคะ เครื่องปรุงจะได้เข้าเนื้อได้ค่ะ เราก็จับเรียงใส่จานนะคะ ตามด้วยเห็ดค่ะ เห็ดเราจะหั่นไว้แล้วนะคะ ตามด้วยขิงซอยค่ะ ตอนนี้อากาศกำลังหนาวเหมาะดี
ใช้สัดส่วนเท่าไหร่คะ
อ๋อขิงนี่ครึ่งถ้วยตวงค่ะ เราจะมาทำน้ำปรุงรสนะคะ ซีอิ๊ว3ช้อนโต๊ะค่ะ เต้าเจี้ยว3ช้อนค่ะ น้ำ5ช้อนค่ะ น้ำตาลประมาณ1ช้อนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะแล้วก็ชิมรสปรุงตามใจชอบนะคะราดใส่ บนขิงนี่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเราเป็นนึ่งนะคะ เราใช้เวลานึ่งประมาณ20นาทีนะคะ แล้วก็โรยผักลงไปค่ะ โรยพริกค่ะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยให้ผักมันเขียวนะคะ แล้วก็ปิดฝาให้ ผักมันสลบค่ะ เราแค่นึ่งแป๊บเดียวนะคะให้ผักมันสลบก็ใช้ได้ค่ะเราก็จะได้เต้าหู้แป๊ะซะน่าทานไหมคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเต้าหู้แป๊ะซะค่ะ มีคุณค่าทางโภชนาการสูงมากเลยนะคะเพราะได้โปรตีนจากเต้าหู้ขิงซอยก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ ขึ้นช่ายลดความดันนะคะ แล้วก็พริกช่วยทำให้ อาหารรับประทานได้มากขึ้นนะคะ วันนี้เราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ